ผมเฮอร์คิวลิสเพชร40,000ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ไหนไฟต์นี้
มาซ้อมช่วง10 วันสุดท้ายมาซ้อมค่ายมวยเกียรติอันทร
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมน้องที่นั่น
ก็พี่ก้องไกลเอ็นนี่มวยไทยครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณ180ครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ63ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
แล้ววันนี้เราเจอกับพี่ธนูเพชร
ครับ
เคยเจอกันยัง
เคยเจอแล้ว
กี่ครั้งละ
ครั้งเดียว
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะมาครับ
พลิกชนะหรือว่าขาด
ก็
เบียดเบียด
ไม่ขาดครับเบียด
อ๋อก็เบียดเบียดกันเนาะแล้วเขาเป็นมวยสไตล์เราจำได้ไหม
ก็มวยเข่าเหมือนกัน
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนยังไง
ก็แล้วแต่ลูกเกมบนเวทีครับ
ก็ตามสไตล์เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 17ครับ
ต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็เกือบ100ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราคืนนี้หน่อย
ครับวันนี้ฝาก FC ครับแฟนคลับ ช่วยเชียร์และเป็นใจผมด้วยวันนี้ครับรายการลูกพี่ครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชาย
ที่ครับ
ครับผมธนูเพชร ว.สังข์ประไพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2-3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่เพชรยินดีครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีหลังขาวครับก็หลายคนครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับนี่
180
น้ำหนักก็ปล่อยมากี่กิโลครับ
ประมาณ64ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับน้องเนาะเฮอร์คิวลิสเราเคยเจอกันมาครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้ครับ
อ๋อพลิกแพ้คือมาเบียดกันนะเนาะแล้วก็คือไปแพ้น้องเขา
ครับ ครับ
ไฟต์นี้คือแก้มือ
ครับแค่ไปครับ
แล้ว น้องเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็เป็นมวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็สไตล์ก็แลกเข่ากันนะครับ
ก็คือไปตามสไตล์เลยนะวันนี้ก็คือต้องเดินหนักหน่อย
ครับ ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ก็อายุ21ครับ
ต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ100กว่าไฟต์100 นิดๆครับ
อ้าว ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราคืนนี้หน่อย
ครับฝากแฟนมวยครับช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารต่างๆง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน